ถ้าถามต้อมว่าปั๊มพ่นยาตัวไหนคุ้มค่าที่สุดต้อมแนะนำปั๊มพ่นยาของนากิตะตัวนี้เลยครับเป็นปั๊มคู่นะครับขนาด สิบสองถึงสิบห้า บาร์ตัวปั๊มเนี่ยราคายังไม่ถึงพันเลยแต่ที่บอกว่าคุ้มค่าเนี่ยไม่ใช่แค่ราคาอย่างเดียวนะครับคือปั๊มตัวนี้สามารถต่อใช้งานได้หลายรูปแบบเลยครับสามารถต่อกับสายยางทำเป็นเครื่องสูบน้ำก็ได้หรือจะเอามาต่อเข้ากับสายไมโคร พี อี ทำเป็นชุดพ่นหมอกในฤดูร้อนเนี่ยอย่างดีเลยครับตัวแบตเตอรี่ก็ความจุเยอะมากครับทำเป็นชุดพ่นหมอกเนี่ยต้องเปิดได้ทั้งวันเลยนะโดยไม่ต้องชาร์จแบตตัวแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์เลยนะครับเวลาทำเป็นชุดพ่นหมอกเนี่ยเราจะหรี่แรงดันไว้ตัวปั๊มเลยไม่ค่อยกินไฟส่วนถ้าใช้รดน้ำต้นไม้หรือใช้เป็นปั๊มพ่นยาเนี่ยได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งถ้าทำเป็นชุดพ่นยานะส่งไกลได้ร้อยเมตรครับแรงดันดีมากครับต้องมามาต่อกับปืนพ่นยาหัวเทอร์โบเนี่ยก็ยังฉีดได้ปกติถือว่าอเนกประสงค์สุดๆครับไม่ใช่ปั๊ม ทู in วัน แล้วตอนนี้เป็น three in one ไปแล้วครับเหมาะสำหรับพี่ๆที่เริ่มต้นทำการเกษตรนะโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเครื่องมือหลายชิ้นพี่ๆท่านใดสนใจพิกัดอยู่ในตะกร้านะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม